สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมุมมองทองคำนะคะ กับโค้ชฟ้า Bravo ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายนนะคะ
ทำไมการเทรดของคุณยังไม่สำเร็จสักที หรือจริง ๆ แล้ว สิ่งที่คุณคิดว่าใช่ อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมด Boostcamp คือคำตอบที่คุณตามหา คุณจะได้เรียนเจาะลึก Demand Supply แบบเข้มข้น แกะรอยรายใหญ่ เพิ่มโอกาสเข้าทำกำไรแบบที่คุณอาจจะมองข้าม เผยเทคนิคการ Confirming ที่ไม่เคยมีสอนที่ไหนมาก่อน พร้อมเทรดสด วางแผนแบบ Real Time ให้คุณเข้าใจการตัดสินใจในทุกสถานการณ์จริง วางระบบจัดการเงินให้ครอบคลุมทุกมิติด้วย Wealth Planner รวมถึงหลักสูตร เอ็น แอล พี ที่จะมาช่วยแก้ปมปัญหาของเทรดเดอร์ ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ใน Boostcamp ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายนนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเมื่อวานมีใครได้เข้าเทรดทองคำนะคะ ตามมุมมองกันจะบอกว่าขึ้นไปสวยมากนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าวันนี้เนี่ยปิดแท่งเทียนยังไงนะคะ ซึ่งก็ชัดเจนมากๆนะคะ ปิดแท่งเทียนเป็นแท่งสีเขียว เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยจากใครที่ตื่นเช้าเนาะ ตื่นเนี่ยขึ้นไปเนี่ยวิ่งเป็นหมื่นจุดเลยนะคะ ทุกคนคือเยอะมากนะคะ แต่เมื่อวานเนี่ยพิเศษหน่อยคือเป็นกราฟที่ค่อนข้างสวยนะคะ สวยที่ว่าเนี่ยคือมีการค่อยๆรอให้เราได้กดเทรดเหมือนกันนะ ไม่เหมือนกับแท่งแดงก่อนหน้าที่ตอนทุบลงมาทุบมาปั้งอย่างเดียวเลยนะคะ เมื่อวานก็มีการย่อกันไปแบบ ไม่รีรอเลยอะสวยมากจริงๆนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าแท่งเทียนปิดเขียวขนาดนี้นะคะ ก็มีโอกาสใกล้อีกแล้วที่จะไป New All Time High ได้ ซึ่งตรงเนี้ยใกล้กับ All Time High และเหลือแค่ หกพัน จุดนะคะ ใช้คำว่าแค่ละกันทุกคน เพราะว่าทุกวันนี้วิ่งเป็นหมื่นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะ แล้วก็ กลุ่มก้อนตรงนี้เป็นกลุ่มก้อนบนสุด เป็นกลุ่มของ supply ที่เป็น All Time High ราคา สามหนึ่งหกเจ็ด นั่นเองเนาะ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยกราฟมีการยก low ยก high เป็นเทรนขาขึ้นขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆนะคะ ปัจจุบันเนี่ยยังวิ่งเข้าหา คิว เอ็ม Sell สามหนึ่งสองสอง แถวนี้อยู่เนาะ แต่อย่างที่บอกเลยค่ะทุกคน มันไม่ได้ว่าแบบเห็น คิว เอ็ม Sell ปุ๊บ แล้วจะเทรด sell ปั๊บนะคะ ราคาถูกดันราคาขึ้นมาจากแนวรับที่มีความสำคัญ ถ้าเกิดจะ sell จริงๆ ให้รอ confirm เสมอ นะคะ รอ confirm เสมอนะคะ ก็รอไปก่อน <laughs> ตอนนี้ยังไม่เกิดนะคะ ราคาเนี่ยแท่งเขียวเยอะกว่าปริมาณแท่งแดงอีก บ่งบอกถึงการมีแรงซื้อที่เยอะมากๆจริงๆนะคะ เราก็ มอนิเตอร์กันไปทีละ time frame เนาะ หนึ่งชั่วโมงบ้างนะคะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ชัดเจนยิ่งกว่ากราฟมีการยก low ยก high สร้าง base เหมือนเมื่อวานเลยที่เราเล่ากันฟังนะคะ ลงมาปั้ง ลงมาปั้ง ลงมา นี่แล้วขึ้นต่อนะคะ เมื่อวานถ้าเกิดใครได้ดูมุมมองทองคำน่าจะได้ buy กันไปแหละ เพราะสวยหลายจุดมากอะเริ่มรับตั้งแต่ demand ชุดนี้ demand ก้อนนี้ที่ฟอร์มตัวนะคะ แม้จะไม่ลงมานะ มีการพักตัว sideway ทำทำลาย high นี้ได้นะคะ มีการพักตัวตรงนี้อ่ะลงมาทดสอบแบบสวยๆนะคะ ชุดตรงนี้น่าจะลงมาตั้งแต่ตอนเช้านะคะ คือระหว่างทางอ่ะมันจะมีจุดเข้าแบบเยอะมากนะคะ ที่เราสามารถเล่นได้ ก็ที่วิ่งไปหมื่นจุดนะคะ ลองดูนะมีเราอยู่ไหมนะคะ เพราะว่าวันเมื่อวานกราฟสวยมากๆจริงๆเนาะโอเคหนึ่งชั่วโมงนะคะ ปัจจุบันเนี่ยก็สร้าง rally base rally เนาะยังไม่ชัดเพราะอะไร เพราะหนึ่งชั่วโมงยังไม่ได้ปิดแท่งเทียนแบบเขียวสวยๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราลองลงไปดูใน time frame สามสิบ นาที ใน time frame สามสิบ นาทีเนี่ย มอง demand ก้อนนี้เอาไว้นะคะ ก็รอเหลืออีก แปด นาทีเนาะให้กราฟเนี่ยชัดเจนนะคะ ตรงนี้น่าสนใจในการที่จะ buy ต่อไปมากๆ ชุดนี้แบบสวยมากนะคะ รออยู่ราคาเนี่ยก็อยู่แถวประมาณ สามศูนย์เก้าสอง แถวนี้นะคะ แล้วก็มีราคา สามศูนย์เก้าศูนย์มาด้วย จุดนี้สวยมากคือเดี๋ยวเรามารอกันนะคะ ในการ buy จุดนี้ คือถ้าลงมาเราเช็คสัญญาณ hidden เนาะแล้วก็ตรงเนี้ยกรอบอาจจะกว้างนะคะ จะรอ confirm นิดนึง อยู่ในกรอบนี้แหละสวยมากจริงๆนะคะ แล้วก็สามารถ buy ยังไงก็เก็บได้ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสอง น่าจะน่าสนใจมากๆ แต่รอสัญญาณ hidden ด้วยนะคะอืมอีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากให้เรามาระวังนะ มันจะมีราคาแถวๆสามศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์นะคะ ที่เป็นแนวต้านอยู่เนาะพาไปดู สี่ ชั่วโมงเนี่ยเป็นแนวต้านติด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 นะคะ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ให้เราเฝ้าระวัง ใคร buy มาเนี่ยก็แบ่งเก็บก่อนแนวต้าน สามหนึ่งสามศูนย์ แค่นั้นเลยเนาะส่วนก้อนนี้เนี่ยลงมารอ confirm นิดนึง เมื่อกี้แอบวัดโน้ตเป็นพันจุดเลย ก็กว้างเกินไปนะคะ รอ confirm อีกนิดแต่ก็เป็นกรอบที่สวยงาม ก็เหมือนเดิมค่ะ ถ้าไม่มี confirm ก็อาจจะไม่เทรดนะคะ เพราะอะไร เพราะชุดนี้เนี่ย ถ้าไม่มี confirm เนี่ย อาจจะอยากทำทรงนี้ก็ได้นะ ตั้งลงมาแล้วค่อย คิว เอ็ม ซี ก็รอ confirm ก่อน เพราะว่ามองว่า demand แล้วก็การเทรดหน้า buy เนี่ยมันมันมันได้เปรียบเนาะก็จะรอจุดนี้ โอเคนะคะ วันนี้มีประมาณนี้เลยนะคะ ขออภัยจริงๆที่ไม่ได้มาแบบเป็นรูปคนนะคะมาแต่เสียงอย่างเดียวนะคะ เพราะวันนี้มีประชุมแต่เช้าเลยก็มาอัดคลิปให้ทุกคนก่อนนะคะ ก็สำคัญมากๆ ขอให้ทุกคนรักและก็สนุกกับการเทรดนะคะ รวมถึง เอ็ม เอ็ม ให้ดีๆด้วย ช่วงนี้กราฟยังคงผันผวนนะคะ ที พี เอส แอล ไวมากๆเลย ก็ ดูแลพอร์ตของตัวเองกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมการเทรดของคุณยังไม่สำเร็จสักที หรือจริง ๆ แล้วสิ่งที่คุณคิดว่าใช่ อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมด Boost Camp คือคำตอบที่คุณตามหา คุณจะได้เรียนเจาะลึก Demand Supply แบบเข้มข้น แกะรอยรายใหญ่ เพิ่มโอกาสเข้าทำกำไรแบบที่คุณอาจจะมองข้าม เผยเทคนิคการ Confirming ที่ไม่เคยมีสอนที่ไหนมาก่อน พร้อมเทรดสด วางแผนแบบ Real Time ให้คุณเข้าใจการตัดสินใจในทุกสถานการณ์จริง วางระบบจัดการเงินให้ครอบคลุมทุกมิติด้วย Wealth Planner รวมถึงหลักสูตร เอ็น แอล พี ที่จะมาช่วยแก้ปมปัญหาของเทรดเดอร์ ทั้งหมดนี้รอคุณอยู่ใน Boost Camp ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก เมษายนนี้